สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม Soul Land New World วันนี้เราก็จะมาแนะนำสำหรับการใส่กระดูก EX ของแต่ละอาชีพกันว่าอาชีพอะไรควรใส่กระดูก EX อะไรเพื่อเป็นแนวทางการใส่กระดูก EX เนาะเพราะว่าช่วงนี้ทุกคนก็น่าจะเริ่ม ทำกระดูก EX มาใส่ ตัวละครกันละเพราะว่ามันค่อนข้าง มี buff หรือว่า EXP หรือไม่ใช่ค่าพลังหรือว่าอะไรที่ดีกว่าเนาะกระดูกธรรมดาเดี๋ยวเราก็จะมาแนะนำว่าแต่ละอาชีพควรใส่ กระดูกอะไรปะเดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยดีกว่าว่าแต่ละอาชีพควรใส่อะไร มาเราก็มาดูอาชีพแรกก็คือกระบี่นะอาชีพกระบี่เราก็จะมาแนะนำกระดูก X ที่ใส่ก็จะเป็นนี่พังพรเนาะนี่เราพังพรแล้วก็จะเป็น ไฟปะทุนี่หรือกระดูก X เปลวไฟนะมี2อันนี้ที่แนะนำเนาะ สำหรับ2อันนี้มันต่างกันยังไงผมว่ามันก็ไม่ต่างกันหรอกนะผมว่าแต่เปลวไฟแต่ damage มันจะ ดีกว่าเล็กน้อยนะแต่พายุนี่มันจะได้แบบพวกเรื่องแบบ มองข้ามเกาะมองข้ามบล็อกอะไรเงี้ยแบบเจาะกงเจาะเกาะอะไรเงี้ยผมว่านะ มันก็จะดีคนละแบบอะแล้วแต่ที่คนชอบดีกว่านะ มันก็ใส่ได้ทั้งคู่เนาะเพราะว่าเซิร์ฟจีนผมก็เห็นใส่แบบบางคนก็ใส่ บางพรบางคนก็ใส่เปลวไฟมันอยู่ที่คนชอบดีกว่านะมันไม่มีผิดไม่มีถูกดีกว่าสำหรับการใส่ EX กระบี่อะแบบแล้วแต่คนชอบดีกว่าสองอันเนี้ยก็สามารถเลือกใส่ได้นะแล้วแต่คนชอบแต่ละสายอะไรยังไงก็ ไปศึกษาเพิ่มเติมกันดูได้ลองอ่านๆเดี๋ยวแบบชอบแบบ buff อะไรยังไงก็ไปลองดูได้นะสำหรับกระดูก EX สองชิ้นนี้ก็ไปเลือกใช้กันได้ ก็ประมาณนี้กันสำหรับอาชีพกระบี่ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอาชีพค้อนแล้วกันนะอาชีพค้อนก็แนะนำเลยนะก็มีอย่างเดียวแหละก็คือนี่กระดูกเขียวมิ้นหรือว่ากระดูก พายุเลือดอะไรเนี่ยก็ที่เขาเรียกกันนะนี่ก็เป็นนี้ มันเป็นกระดูกที่ค่อนข้างดีสำหรับสาย damage ประชิดแล้วกันที่ดีที่สุดนะตอนนี้ดีกว่านะเนี่ยคือนี่เลย กระดูกเขียวมิ้นอันนี้เลยนะก็ทุกคนก็สามารถไปหาใส่กันได้นะสำหรับใครที่เล่นค้อนอะไรเงี้ยเนี่ย ก็เป็นกระดูกอีกกระดูกที่แนะนำเลยนะเนี่ย กระดูกไอ้เนี่ยวายุข้างหรือเขาเรียกว่ากระดูกขี้อะไรเงี้ยก็เนี่ยไปหาใส่กันได้นะสำหรับสายค้อนเนาะก็ เพิ่ม damage ค่อนข้างรุนแรงเลยนะสำหรับ กระดูก X อันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับกระดูกค้อน ต่อมาสำหรับอาชีพกระต่ายหรือกระต่ายอรชรก็แนะนำผมก็จะแนะนำกระดูก X เป็นกระดูกนี่เลยนี่ กระดูกเขียวมิ้นนะหรือพายุข้างกระหายเลือดเนี่ยก็แนะนำนะเพราะมันเป็น กระดูก X ที่ the best สุดสำหรับสายตีใกล้แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างดีนะสำหรับกระดูกนี้สำหรับสายตีใกล้ก็ the best สุดแล้วนะ ก็เอาไปใช้กันได้นะสำหรับกระดูกนี้ก็น่าเป็นกระดูกเดียวแหละสำหรับสายประชิดที่ดีที่สุดนะตอนนี้ละก็ นะสำหรับกระต่ายนะก็ใช้กระดูกนี้เลย ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอาชีพหญ้าเงินครามนะว่าควรใช้กระดูก EX อันไหนนะมันก็จะมี The Best อันเดียวเลยก็คือนี่สำหรับ กระโหลกไอเปลวไฟเนี่ยสำหรับใช่กระดูกเปลวไฟหรือปะทุหรือเนี่ยไฟไหม้อะไรเนี่ยเผาไหม้อะไรเงี้ยก็ The Best สำหรับสายหญ้าเงินครามนะกระดูกนี้ก็ บอกเลยว่ามันเพิ่มแบบ เพิ่ม damage เผาไหม้แบบ ที่มันเป็นพงเป็นพิษพวกเป็ดพิษอะไรเงี้ยค่อนข้างดีนะสำหรับกระดูกที่นี้ก็คือ The Best สำหรับหญ้าเงินครามแล้วก็เพื่อนๆก็ไปหามาใส่ได้นะสำหรับใครที่เล่นหญ้าเงินครามก็เป็นกระดูกที่ดีที่สุดสำหรับหญ้าเงินครามนะตอนนี้เลยนะเพราะมันช่วยเรื่องพิษเรื่องอะไรแบบนะช่วย burn เลือดได้ค่อนข้างดีอะสำหรับ กระดูกชิ้นนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสายหญ้าเงินคราม มาต่อไปเราก็จะมาแนะนำสำหรับอาชีพเสือกันนะหรือว่าอาชีพพยัคฆ์เนาะว่าใส่กระดูก X อะไรนะมันก็จะมี2สายนะสำหรับพยัคฆ์นะ มันก็จะมีสาย damage หรือว่าสายแท้งล้วนไปเลยนะเราจะมาแนะนำสายแบบ damage ก่อนนะถ้า damage ผมก็จะแนะนำเป็นนี่ damage นี่เลยนี่กระโหลกในวายุเนี่ย นี่ก็เป็นอีก กระดูก EX หนึ่งที่ใช้ค่อนข้างดีนะสำหรับสายประชิดเนาะอันนี้ผมแนะนำสำหรับสายใครที่เล่นแบบ เสือค้อนหรือว่าเสือกับอาชีพที่ตีใกล้อ่ะผมแนะนำใส่เป็นนี่ดีกว่าเนี่ยกระโหลกไอพายุเนี่ยสำหรับกระดูก X นะสำหรับใครที่แบบเล่นเสือเฮ้ยผม main เสือผมแบบโอ้โห full tank เลยก็ผมแนะนำนี่นะนี่ กระดูก EX ชีวิตเนี่ยใช่เนี่ยก็เนี่ยค่อนข้างดีนะสำหรับสายแท้งเลยนะเนี่ยคือแบบถึกมากอะถ้าใครใส่อะคืออันเนี้ยคือแบบ tank full tank เลยนะสำหรับกระดูก EX อันนี้แต่ถ้าใครแบบ เล่น2อาชีพแบบเสือด้วยแบบ damage ตีใกล้อีก1อาชีพเนี่ยก็แนะนำนี่เลยนี่ นี่สำหรับพายุนะกระดูกพายุกระหายเลือดเนี่ยก็ค่อนข้างดีสำหรับอันนี้ก็ประมาณนี้กันสำหรับสายเสือ ต่อมาก็จะเป็นอาชีพของหงไฟนะหงไฟก็จะมี สองสายเหมือนกันเนาะก็จะเป็นสายแบบนี่เลยนี่สำหรับสายเปลวไฟปะทุนี่ ก็จะเป็น The Best น่าจะ The Best หรือเปล่าไม่รู้นะผมว่าเนี่ยก็จะเป็นสายนี่เลยเนี่ยกระดูกเปลวไฟก็ค่อนข้างดีสำหรับพญาหงส์อยู่ละ มันก็จะบวกแบบโอ้ status เผาไหม้ไฟอะไรด้วยเนี่ยก็ The Best สุดแล้วนะสำหรับ อ้วนไฟเนาะสำหรับสายแบบ พญาหงส์ หรือบางคนก็อาจจะเล่นพังพรนะผมก็มีมาเห็นบางคนจีนเล่นพังพรเนาะ สำหรับสายที่เล่นพังพรผมก็อาจจะเห็นเอาไปเล่นกับแบบ อาชีพหนึ่งเป็นหงส์อาชีพสองเป็นกระบี่อะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะสำหรับกระดูกพังพรเนาะสำหรับใครที่อยากเล่นหงส์นะแต่ผมว่าเปลวไฟก็น่าจะเป็นกระดูกที่ดีที่สุดสำหรับหงส์แหละนะสำหรับใครที่แบบอยากเล่นหงส์ก็แนะนำนี่เลยกระดูกเปลวไฟชิ้นนี้ ค่อนข้างแรง ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอาชีพวิฬารโลกันนะสำหรับอาชีพวิฬารโลกันหรือว่าอาชีพแมวที่คนเรียกกันนะเนาะก็ ผมก็แนะนำใส่กระดูก X เป็นชิ้นนี้นะก็คือเนี่ย พายุข้างกระหายเลือดก็เหมือนเดิมเลยกระดูกนี้ก็จะเป็นกระดูกสายระยะประชิดที่ดีที่สุดณตอนนี้เพราะว่ามันเป็นกระดูกที่น่าจะแรงที่สุดละสำหรับสายระยะประชิดตอนนี้ หรือมีชื่อหนึ่งที่เขาเรียกกันก็คือกระดูกครินะสำหรับชิ้นนี้เนาะก็ไปหาใส่มาได้สำหรับสายตีใกล้ทั้งหลายแหละหรืออาชีพตีใกล้ต่างๆเลยพวกสายแมวสายกระต่ายสายค้อนเนี่ยก็คือ the best ชิ้นนี้นะก็แนะนำเลยนะสำหรับสายตีใกล้เนาะสำหรับพวกแมวพวกเวลาโลกันอะไรเงี้ย ต่อมาก็จะเป็นอาชีพไส้กรอกนะว่าควรใส่กระดูก EX อะไรนะไส้กรอกก็จะมี2สายเนาะก็จะเป็นแบบสายฮิวแท้กับสายแบบ damage นะถ้าสาย damage ผมก็แนะนำเป็นกระดูกนี้เลยสำหรับกระดูกเปลวไฟที่ปะทุเผาไหม้นี่กระดูกนี้นะก็ไปหาสายกันได้สำหรับสายไส้กรอกที่แบบเอาไว้เล่น damage นะนี่ก็บอกเลยว่าค่อนข้างดีนะแบบสามารถช่วยแบบ burn เลือดหรือว่ามี status เผาไหม้ status แบบพิษอะไรเงี้ยแบบช่วยกัดกร่อนเลือดอะไรเงี้ยได้ค่อนข้างดีนะสำหรับ กระดูกเปลวไฟก็ไปหาใส่มาได้นะสำหรับใครที่อยากเล่น ไส้กรอกสายแบบ damage อะไรเงี้ยสาย DPS อะไรเงี้ยก็ไปหาใส่กันได้สำหรับกระดูกเปลวไฟ ถ้าส่วนสายแบบ full heal heal ล้วนแบบเฮ้ยผมเกิดมาเพื่อ heal เลยนี่ก็ต้องนี่เลยนี่ กระดูก นี่เขาเรียกว่าอะไรกระดูกปัญญานะนี่กระดูกปัญญาเนาะสำหรับชิ้นนี้ก็เป็นสำหรับกระดูกสายฮิวแท้เลยนะกระดูกนี้ก็ ไปหาใส่มาได้นะสำหรับชิ้นนี้ก็เป็นของสายฮิวแท้เนาะก็นี่เลยกระดูกปัญญาก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับสายไส้กรอก ในส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของอาชีพหอแก้วเจ็ดสมบัตินะก็จะเป็นการใส่กระดูกของนี่ การใส่กระดูกปัญญานะสำหรับกระดูก EX ก็ชิ้นนี้ก็ค่อนข้างดีนะสำหรับสายฮิวไม่ว่าจะเป็นอาชีพไส้กรอกหรือจะเป็นอาชีพหอแก้วที่ต้องการเอาไว้เล่นแบบฮิวแบบ ฮิวแท้อะนี่ก็อันนี้เลยดีที่สุดสำหรับสายฮิวเลยนะแบบ full heal อะคือแบบ เพื่อนไม่ตายอะตัวเองไม่ตายอะสำหรับกระดูกเนี้ยก็คือดีอะ กระดูกแห่งปัญญานะผมแนะนำนะสำหรับสายฮิวต่างๆก็ กระดูกปัญญาก็ประมาณนี้กันสำหรับสายหอแก้วเจ็ดสมบัติ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นกระดูก EX หาจากไหนได้บ้างนะก็อย่างแรกเลยที่อัปเดตมาสำหรับไม่กี่วันก่อนนะก็นี่เลย เวอร์ชันแนะนำนะก็จะเป็นแบบทำ quest นะเนี่ยเริ่มออกจากรังใหม่เนี่ยก็ไปทำ quest แล้วก็มันก็จะมีร้านค้าตรงนี้นี่ เราก็สามารถแลกกระดูก EX ได้นะนี่จากตรงนี้เลยนี่ ก็จะเลือกได้1ชิ้นเลยนะสำหรับกระดูก EX ตรงนี้1ชิ้นเนาะก็สามารถเก็บแต้มแล้วเอามาแลกกันได้ ส่วนต่อมาก็จะเป็นในร้านค้า ตรง ร้านค้ากายพันธุ์นี่ก็ สามารถไปฟาร์มหรือไปตีกายพันธุ์วันละ5รอบนะก็เก็บเหรียญเอามาแลกกระดูก EX ได้จากตรงนี้ก็ ไปแลกกันได้นะสำหรับพวกกล่องพวกนี้ก็จะมีแขนขวาขาขวาก็ไปแลกกันได้เลยนี่ เก็บให้ครบแล้วก็มาแลกนี่ประมาณนี้เลยสำหรับ กล่อง ส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของตีกายพันธุ์นะตีกายพันธุ์ตรงนี้ก็มีโอกาส drop กระดูก EX นะซึ่งตั้งแต่ผมเล่นมาผมก็ยังไม่เคยได้เลยนะสำหรับการ drop จากพวกกายพันธุ์พวกเนี้ยมันก็ต้องไป วัดดวงลองแบบลองดวงกันอีกทีนึงอ่ะตรงเนี้ยก็คือโอ้โห drop ยากเลยตรงนี้ก็ถ้าใครดวงดีก็ได้อ่ะ หรือ อีกจุดหนึ่งก็จะเป็นประมูลนะสำหรับใครที่แบบสายเติมก็ เนี่ยประมูลกันได้เลยนะตรงนี้เนี่ย 8,000 เพชรม่วงอ่ะก็มาประมูลก็ได้นะสำหรับกระดูก X ก็จะมีประมูลเรื่อยๆเลยเนี่ยก็เนี่ยสำหรับสายเติมอ่ะ ก็ประมาณนี้เลย ส่วนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของร้านค้านะร้านค้าหยกนี่ร้านค้าดาวหยกก็จะมี กล่องกระดูก EX ให้ในส่วนของกระโหลกนี่ก็ตรงนี้เลยก็ สามารถมาแลกกันได้นะ 1,200 ดาวหยกก็มาแลกได้ละสำหรับส่วนกระโหลกก็ใครที่เก็บสะสมตั้งแต่ต้นเกมผมก็คิดว่าน่าจะ ได้แล้ว และก็หาได้จากพวกกิจกรรมอะไรเงี้ยเนาะก็กิจกรรมพวกแบบเนี่ยกิจกรรมที่มาใหม่สำหรับรอบนี้ก็จะเป็นสมบัติเทพเนี่ย มันก็แบบเนี่ยสามารถถ้าใคร มีแบบกุญแจในการเปิดก็เนี่ยมันก็จะมีกระดูก X เนี่ยให้นะสำหรับรอบนี้แต่รอบนี้ไม่มีสำหรับกระโหลกแล้วก็แบบลำตัวเนาะก็ไม่เหมือนกิจที่แล้วกิจที่แล้วก็จะเป็นกิจตุจีนที่เอาไว้แบบเอาเพชรไปหมุนวงล้ออะไรนั่นนะก็มีโอกาสได้แบบพวกกระโหลกพวกแบบลำตัวเนาะแต่มันก็เป็นกิจที่ผ่านมาแล้วเนาะถ้าใครแบบตอนนั้นใครได้ก็คือว่าโชคดีมากนะหรือว่าเก็บแต้มแรกในร้านค้าอะไรก็ค่อนข้างดีเลยสำหรับตอนนั้น ก็ แบบมันจะมามีกิจกรรมมาให้แบบทำเรื่อยๆเนาะมันก็จะมีแบบกล่องกระดูก EX ให้แลกอะไรเงี้ยก็ ทุกคนก็ต้องรอแบบติดตามกิจกรรมอะไรเงี้ยรอแบบทำกิจกรรมรอเซิร์ฟเวอร์นำกิจกรรมมาให้ทำอะไรเงี้ยก็มีโอกาสแบบที่จะมีกระดูก EX มาให้แลกหรือว่ามาให้แบบให้เราแบบสุ่มอะไรเงี้ยก็ประมาณนี้เลยเนาะสำหรับการแบบหากระดูก EX คร่าวๆแล้วกัน โอเคก็จบไปแล้วสำหรับการแนะนำกระดูก EX สำหรับอาชีพแต่ละอาชีพเนาะก็ ผมก็ไม่ได้อธิบายละเอียดอะไรขนาดนั้นเนาะสำหรับ status ของแต่ละชิ้นอะไรเงี้ยแบบ status แต่ละแบบเซตอะไรแบบใส่2เซต4เซต6เซตอะไรเงี้ยก็แบบมี status แบบทำอะไรได้บ้างผมก็ไม่ได้อธิบายละเอียดอะไรขนาดนั้นเนาะก็ขออภัยด้วยสำหรับจุดนี้แล้วกันนะเพราะผมแบบอธิบายอะไรไม่ค่อยเก่งเนาะเผื่ออธิบายอะไรแบบผิดพลาดมั่วซั่วไปด้วยก็แบบ ก็ต้องแบบเนี่ยขออภัยไปด้วยก็คือแบบนะคลิปนี้ก็มาแบบแนะนำเฉยๆว่าแบบอาชีพไหนควรใส่อะไรเฉยเนาะก็ไม่ได้อธิบายละเอียดแบบ status นู่นนี่นั่นแบบรายละเอียดของกระดูกวิญญาณด้วยก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าแบบผมพูดผิดหรือว่าแนะนำแบบกระดูกแต่ละอาชีพผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะสามารถแบบคอมเมนต์มาบอกกันใต้คอมเมนต์ได้เนาะแบบแนะนำกันได้แบบติชมอะไรกันได้ก็ แบบนะพร้อมรับฟังเนาะก็ ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับการแนะนำสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเพื่อนๆแบบชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย